ครับใส่ไปอีกเก้าร้อยทองนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับแกเรตเบลสำหรับแพ็คนี้ก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับนะสีไฟแบบนี้คิดว่าน่าจะเป็นแกเรตเบลนะครับไปลุ้นกันครับ
Mmigame.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Mmigame Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มเปิดแพ็คแกเรตเบลนะครับก็สองร้อยห้าสิบตัวนะคิดก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปจบที่กี่ร้อยทองกี่หมื่นทองกี่พันทองนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานมากนะครับก็ประมาณ สี่ห้า เดือนเนาะที่ไม่ได้ลงนะครับก็ยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยแล้วกันนะครับก็ คลิปนี้ผมก็จะมาเริ่มทำในช่วงปีใหม่เลยเนาะก็เปิดมาแล้วนะครับก็เปิด จะก็จะมาเริ่มทำคลิปใหม่ๆนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันแล้วกันนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับอันนี้เป็นดาวินนุนเยสนะครับที่เข้ามานะครับมีดาวินนุนเยสมีเอนดริกแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวที่เป็นของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเป็นกองกลางเนาะ เพื่อนๆคนไหนชอบตัวไหนก็จัดได้ตามสบายเลยนะครับส่วนผมเนี่ยก็ ผมจะเอาดาวินนุนเยสนะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะแลกเป็นดาวินนุนเยสเลยนะและนี่ก็เป็นแพ็ค ที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆคนไหนแลกตัวไหนไว้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ นี่ก็เป็นแพ็คตำนานนะครับที่ผมไม่เคยได้เลยนะของฟรีนะ <laughs> เพื่อนๆคนไหนได้ตัวไหนแล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับมา เดี๋ยวมาดูแพ็คตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแลกเอ่อเป็นดาวินนุนเยสมาก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยมีมีแพ็คหลายๆแพ็คนะ ที่ผมยังไม่ได้เปิดนะครับเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยไม่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เลยยังยังไม่ทันได้เปิดเนาะ นี่ครับแกเรตเบลร่างนี้อายุยี่สิบแปดปีนะครับน่าจะเป็นนัดชิงกับลิเวอร์พูลนะ เดี๋ยวจะลองสุ่มของฟรีก่อนแล้วกันนะครับกดหลอกพี่โคนิดนึงแล้วก็ป้าย นะครับ สีไฟขาวจั๊วแบบนี้คิดว่าน่าจะไม่มานะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนแล้วกันนะครับเผื่อสีไฟมันเปลี่ยนนะ ส่วนใหญ่พี่โคจะชอบสับขาหลอก <laughs> อันนี้แพ็คอเล็กซานเดอร์อาร์โนผมก็เปิดไว้แล้วนะครับแต่ผมยังไม่ลงคลิปยังไม่ทันได้ลงคลิปนะครับผมมาลงคลิปนี้ก่อนนะ คลิปอเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ยังตัดไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวตัดเสร็จเดี๋ยวผมจะลงให้ลงให้ดูทีหลังแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากดูนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาลงให้ดูทีหลังนะครับแพ็คอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับที่ผมเปิดไว้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะไปแลกดาวินนุนเยสก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยไปเอ่อเปิดแพ็ค อ่าแกเรตเบลนะครับมาเปิดมา นี่ครับดาวินนุนเยสมาแล้วสีไฟก็เลิศหรูอลังการนะครับ <laughs> หวังว่าแกเรตเบลเนี่ยจะได้ง่ายๆนะครับก็ <laughs> ก็ได้แต่หวังนะครับ <laughs> มา โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็คนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะไปทำการเปิดแต่ตอนนี้ทองผมมีอยู่แค่สี่สิบเจ็ดทองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมทองมาก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมทองมาแล้วนะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทองนะครับเพราะอันนี้ผมเติมในระบบตัวเกมเลยนะครับไม่ได้เติมร้านเติมทองนะครับก็จะเจ็บหนักกว่าคนอื่นอยู่พอสมควรนะครับถ้าแพ็คไหนได้เหมาแพ็คนะถ้าแพ็คไหนไม่ได้เหมาแพ็คก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นแกเร็ธเบลนะเนี่ยตัวฟอร์มเนี่ยฟอร์มฟอร์มศูนย์เลยนะครับก็ไม่เป็นไรครับเป็นตำนานอยู่แล้วยังไงก็ฟอร์ม B ตลอดอยู่แล้วนะครับหัวก็น่าจะไม่ตกนะสำหรับแกเร็ธเบลนะครับนี่เป็น skill ของแกเร็ธเบลนะครับไม่มีพวก skill เอาตัวรอดนะครับพวก double touch พวกมักเซเทิร์นอะไรพวกนั้นไม่มีเนาะส่วนใหญ่จะเป็นพวก skill จบสกอร์ซะซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับแกเร็ธเบลร่างนี้นะครับก็สามตัวที่ผมอยากได้นะครับก็จะมีแกเร็ธเบลเชฟเชนโกแล้วก็โรเบโตบักโจนะครับสามตัวที่ผมอยากได้นะครับมาเดี๋ยวกดสูตรนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะลองเปิดดูเลยแล้วกันนะครับมาใส่ไปที่หนึ่งร้อยทองรอบนี้นะครับหนึ่งร้อยทองข่าวจั๊ว <laughs> ไม่มาก็ขออนุญาตกดข้ามเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะครับขนาดนี้ผมตัดคลิปบอกเยอะอยู่พอสมควรเนี่ยก็ เอ่อเวลาเนี่ยก็เกือบครึ่งชั่วโมงนะที่ผมตัดมานะครับก็นานๆอยู่พอสมควรนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเบื่อๆก็กด skip ข้ามไปก็ <laughs> ไปเลยก่อนเลยก็ได้นะครับอ่ะรอบนี้ใส่ที่เก้าร้อยทองมันก็ก็ยังไม่มานะครับ <laughs> มาเป็นใครครับแล้วไม่ได้ไฮไลท์สักตัวด้วยนะ <laughs> ที่สำคัญนะครับอืมไม่เป็นไรครับมารอบนี้ใส่ไปที่หนึ่งร้อยทองกดเข้ากดออกเพื่อให้พี่โคงงกดเข้ากดออกแล้วก็ใส่ไปที่หนึ่งร้อยทองรอบนี้ก็ยังไม่มานะครับ <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะเหมาแพ็คหรือเปล่า <laughs> ยังไม่มานะครับมาอืม <laughs> ตัวไหนไม่รู้นะครับ <laughs> จากฟรีนูดนะครับนักเตะจากฟรีนูดนะครับมาเดี๋ยวรอบนี้ผมจะใส่ไปที่เก้าร้อยทองนะครับกดไปที่เชฟเชงโก้นะครับแล้วก็ใส่เลยเก้าร้อยทองรอบนี้ <laughs> สีไฟด้านในนี่ <laughs> ปวดใจเหลือเกินครับแต่เป็นสีเขียวนะคิดว่าน่าจะได้ไฮไลท์นะครับแต่เอาไปมันก็ไม่ได้ใช้งานนะครับสำหรับผมนะผมไม่ค่อยใช้งานตัวพวกนี้เท่าไหร่นะครับถ้าค่าพลังไม่ว้าวขนาดนั้นผมก็ไม่ค่อยใช้งานนะอันนี้เป็นใครไม่รู้ครับอ่านไม่ออกจริงขออภัยด้วยนะครับ <laughs> มาอืมใครไม่รู้ครับมาไม่เป็นไรครับก็เปิดไปจนกว่าจะได้นะครับ <laughs> อืมเหลือที่สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดทองนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะเปิดไปทีละหนึ่งร้อยทองหนึ่งร้อยทองก่อนนะครับเผื่อได้นะถ้าไม่ได้ก็ค่อยไปเติมใหม่แล้วกันนะครับมาใส่ไปที่หนึ่งร้อยทองรอบนี้ไฟด้านในสีขาวก็ขออนุญาตกดข้ามเลยแล้วกันนะครับมาปึ๊บขึ้นมารอบนี้แล้วก็กดไปที่คูรูเซฟสกี้ครับเอ่อเพื่ออันนี้เพื่อหลอกพี่โคนะครับ <laughs> แล้วก็ใส่ไปที่หนึ่งร้อยทองนะครับมาก็ยังไม่มีอะไรนะครับแต่สีไฟด้านในเป็นแปลกๆเลยผมขออนุญาตลุ้นแล้วกันนะครับเผื่อข้างในเป็นเปลี่ยนสีนะอื ยังไม่มานะครับขออนุญาตกดข้ามแล้วกันนะครับ อืมเหลือที่สองร้อยทองครับมา ใส่ไปเลยครับไม่ต้องมีทรงมีสูตรใดๆทั้งสิ้นครับ มีทองไม่ต้องมีสูตร <laughs> แต่ทองเราหมดแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> มาไม่เป็นไรครับ หนึ่งร้อยทองสุดท้าย เดี๋ยวขอขอกดสูตรนิดนึงแล้วกันนะครับ <laughs> มา แกเรตเบลสองครั้ง แล้วก็แกเรตเบลสามครั้ง ปึ๊บแล้วก็ใส่ไปที่หนึ่งร้อยทองกดเข้ากดออกแล้วก็หนึ่งสองไป ปึ๊บ ข่าวจั๊วเลยครับ <laughs> โอ้โห มาครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเติมทองมาใหม่แล้วกันนะครับก็เอาจนกว่าจะได้แกเรตเบลแหละครับถ้าไม่ได้ก็คงจะไม่หยุดนะครับเพราะว่า ก็ผมก็ค่อนข้างที่จะอยากได้อยู่นะครับเพราะว่าตัวก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้เปิดเอานะครับเออไม่เป็นไรครับตอนนี้ทองเราหมดแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมทองกลับมาก่อนแล้วกันนะครับมาตอนนี้ผมก็เติมทองกลับมาแล้วนะครับอยู่ที่ สามพันสามร้อย ทองนะครับ <laughs> โอ้ยเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะครับเจ็บหนักอยู่พอสมควรเลยนะ มา ไม่มีทรงมีสูตรใดๆทั้งสิ้นครับเปิดไปที่เก้าร้อยทองรอบนี้ อือแล้วขาวจั๊วเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปลุ้นด้านในก่อนแล้วกันนะครับว่าจะมีเอ่ออะไรสีไฟเปลี่ยนหรือเปล่านะครับมา แล้วขาวจั๊วเลยครับไฟโอ้โห <laughs> แม้แต่ไฮไลท์ตัวเดียวก็ไม่ได้นะครับ ไม่มาก็ดีแล้วไม่มาก็ไม่เป็นไรครับเพราะยังไงก็ไม่ได้เอาไปใช้งานอยู่แล้วนะครับ มาไม่เป็นไรครับเรามาทำการเปิดต่อแล้วกันนะครับก็เอาจนกว่าจะได้นะครับ <laughs> ถ้าไม่ได้ก็คงจะไม่หยุดนะครับมา เดี๋ยวมาทำการเปิดต่อนะครับก็เดี๋ยวเลื่อนดูนะครับว่าจะกดหลอกพี่โคตัวไหนดีนะครับ <laughs> ขออนุญาตดูตรงปีขวานะครับ กดไปที่ ตัวนี้ครับหลอกพี่โคว่าเราอยากได้ตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ไปเลยครับเก้าร้อยทองใส่ไปหนึ่งร้อยทองก่อนแล้วกันครับ <laughs> มาโอ้โห อ่ะลุ้นด้านในก่อนแล้วกันนะครับเผื่อสีไฟด้านในเปลี่ยนสีนะ แล้วก็แล้วก็ไม่มาด้วยนะ <laughs> โอ้หนักหนักหนักแพ็คนี้ <laughs> มาอย่าเพิ่งไปท้อถอยนะครับเหลืออีกตั้งสองร้อยกว่าตัวนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของขวัญปีใหม่หรือว่าเป็นอ้าวสีไฟแบบนี้ครับมาเดี๋ยวลุ้นขออนุญาตลุ้นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เก้าร้อยทองรอบนี้ขอให้เป็นแกเรตเบลนะครับถ้าเป็นแกเรตเบลนี่ผมจะหยุดเลยนะครับ มา โอ้โหลีอิตาลี โอ้โรเบโตบักโจนะครับ ก็อยากได้ตัวนี้อยู่นะครับแต่ว่าอยากได้แกเรตเบลมากกว่านะครับเพราะก่อนหน้านี้ผมก็เปิดแพ็คเมสซี่เป็นเอ่อแพ็ค เอ็ม เอส เอ็น นะครับผมก็มีโซเลสเอาไว้ใช้งานอยู่แล้วนะก็ ตัวพวกนี้ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ แต่ได้มาแล้วก็อ่ะยังไงก็ได้มาแล้วก็เอาไปใช้งานแล้วกันนะครับ อย่างน้อยๆก็ดีกว่าได้พวกตัวไฮไลท์นะ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวเราไปทำการสุ่มเปิดกันต่อแล้วกันนะครับเหลือตอนนี้เหลือในแพ็คเนี่ยสองร้อย สองร้อยสองตัวนะ <laughs> ไม่มีวี่แววว่าแกเรตเบลจะออกเลยนะครับ มากด cancel แล้วก็ใส่ไปที่หนึ่งร้อยทองครับ มาเผื่อสีไฟด้านในจะเปลี่ยนนะ <laughs> ไม่มาแล้วก็ขออนุญาตกดข้ามเลยแล้วกันนะครับ มา รอบนี้เดี๋ยวกดเข้ากดออกแล้วก็ กดไปที่เก้าร้อยทอง เผื่อจะมานะครับ <laughs> ขาวจั๊ว เดี๋ยวขออนุญาตลุ้นก่อนแล้วกันนะครับเผื่อด้านในเอ่อเปลี่ยนสีนะเผื่อพี่พี่โคเขาสับขาหลอกนะครับ <laughs> แล้วเปลี่ยนสีจริง <laughs> เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ <laughs> ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นสีทองโอ้โหลูกากูนะครับ <laughs> ผมต้องดีใจไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหพี่โค อะไรกันนะกันนะ อืม ไม่เป็นไรครับ ก็ได้แต่นั่งดูแล้วก็หน้าแห้งนะครับ <laughs> ตอนนี้เหลือที่สี่ร้อยทองนะครับไปกดไปที่หนึ่งร้อยทองนะครับ ไม่มาก็กดข้ามนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาเพื่อนๆนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ อืมได้ไฮไลท์นะครับ กดเข้ากดออกนิดนึงแล้วก็ ใส่ไปที่หนึ่งร้อยทองครับ มา รอบนี้สีไฟแบบนี้ด้านในเป็นสีทองด้วยนะครับอือหือหนึ่งร้อยทองรอบนี้ ขอให้เป็นแกเรตเบลนะครับ แล้วเป็นลีกอะไรพรีเมียร์ลีกอังกฤษโอ้โห เป็นแอนดี้โคนะครับโอ้โห อืม กองหน้าอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้อยากได้เลยนะครับกองหน้าเนี่ยมันกองหน้าผมมันเยอะอยู่แล้วนะครับเอาไว้เนี่ยตัวตัวพวกนี้ผมไม่ได้ใช้งานก็เลย ไม่ได้ดีใจอะไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเล่นดูนะถ้าเผื่อเล่นดียังไงเดี๋ยวผมจะ จับมาใช้ยาวๆนะครับแต่ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอยู่แล้วนะครับตัวพวกนี้นะ ถ้ามีเวลานะครับก็จะไล่ๆลงคลิปถ้าลงคลิปทันนะ <laughs> เดี๋ยวตัวใหม่ๆออกมาก็ตัวพวกนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะกันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผม รีวิวตัวไหนเป็นพิเศษก็ คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับมา รอบนี้ไม่น่ามาครับเป็นไฮไลท์นะ อืมเป็นนักเตะจากไบรตันนะครับไม่มายังไม่มาตอนนี้เหลือที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดทองครับเปิดได้แค่ครั้งเดียว ไม่มาอีกเหมือนเดิมครับ ขออนุญาตกดข้ามเลยแล้วกันนะครับมาไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ทองเราหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมกลับไปเติมทองมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคตอนนี้ผมกลับมาพร้อมกับ สามพันสองร้อย ทองนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ใส่ไปก่อนหนึ่งร้อยทองนะครับเปิดที่หนึ่งร้อยทองเก้าร้อยทองหนึ่งร้อยทองเก้าร้อยทองนะครับสำหรับสูตรผมนะ แต่สีไฟแบบนี้แต่ด้านในเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลุ้นก่อนแล้วกันนะครับ แล้วขาวจั๊วะด้วย <laughs> กิมมินแจ อะไรนักหนาเนี่ยพี่โค เห็นเราเติมหนักนี่ก็เอาเลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นของขวัญปีใหม่หรือว่าพี่โคแกร้อนเงินเอาจะเอาไปใช้ปีใหม่ก็ไม่รู้นะ <laughs> ลำพังเนี่ยร้อยห้าสิบตัวเหมาแพ็คนี่ผมก็ว่าหนักแล้วเนี่ยมาสองร้อยห้าสิบตัวนี่มันโคตรจะหนักเลยนะครับ <laughs> ถ้าผมได้เปิดหมดสองร้อยห้าสิบตัวนี่ก็ เกือบหมื่นเลยนะ <laughs> เกือบหมื่นที่เป็นเงินเงินของเราที่เป็นเงินไทยนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าผมจะหมดเงินหมื่นให้พี่โคหรือเปล่า <laughs> เป็นเดอะปอนะครับรอบนี้โอ้ ยังไม่มาครับเป็นไฮไลท์สองตัวนะครับ ขอเป็นตำนานสองตัวเลยไม่ได้เหรอพี่โค โอเคไม่เป็นไรครับมาเหลือที่ สองพันสองร้อย ทอง รอบนี้ใส่ไปก่อนหนึ่งร้อยทองครับ ปึ๊บมารอบนี้ยังไม่มาครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดข้ามเลยแล้วกันนะครับ มา แล้วก็รอบนี้ผมจะใส่ไปที่เก้าร้อยทองนะครับ ปึ๊บขึ้นมา แล้วสีไฟแบบนี้ แกเร็ธเบลมึงมาเหอะขอร้องเลย <laughs> ปกติผมไม่หยาบนะแต่นี่มันไม่ไหวแล้วเนี่ย มันเกินไปครับ โอ้โหพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โอ้โหเป็นกองกลางของอาร์เซนอลนะครับอ่านไม่ออกจริงครับ <laughs> ผมไม่รู้นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมต้องดีใจไหมเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตลุ้นแล้วกันนะครับเผื่อมันจะมาสองตัวนะ แต่แกเร็ธเบลยังไงก็ไม่มาครับถ้ามาทรงนี้แล้วเนาะ โอ้แล้วสองตัวจริงครับอีกตัวหนึ่งเป็นไฮไลท์ครับ <laughs> โอ้โห โคนามิเอ้ย ของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้จะแจกอะไรก็ไม่แจกเนาะ แจกก็เอาจริงๆเขาก็แจกอยู่แล้วครับแจกพวกดาวินนุนเยสพวกอะไรนั่นนะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหน ไม่ ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นก็ไม่ต้องเปิดนะครับแต่เอาจริงๆก็อยากได้กันทุกคนแหละครับแต่ว่าถ้า งบไม่หนาครับก็ไม่ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูก่อนแล้วกันนะครับไปดูรีวิวเขาก่อนแล้วกันถ้าไม่ถ้าถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่รอดูรีวิวผมก็ไปดูรีวิวคนอื่นก่อนก็ได้นะครับว่า เวลาเราเปิดแล้วคุ้มหรือเปล่านะครับถ้าไม่คุ้มก็อย่าไปเปิดมันนะ มา ไฟด้านในเป็นสีเขียวนะครับ ตำนานน่าจะไม่มาครับแต่ขออนุญาตลุ้นก่อนแล้วกันนะครับเผื่อสีไฟจะเปลี่ยนครับ แล้วไม่เปลี่ยนครับ <laughs> ไม่เคยเปลี่ยนใจ <laughs> ไม่เคยเปลี่ยนแปลง โอเคไฮไลท์สองตัวดีใจก็ได้อะ <laughs> อืมทีมเต็มนะครับเดี๋ยวผมไปขายนักเตะก่อนนะครับ โอเคกลับมาแล้ว มา เดี๋ยวเหลือเหลือสองร้อยทองนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูก่อนแล้วกันนะครับเผื่อจะได้ไม่เผื่อได้นะครับจะได้ไม่ต้องไปเติมทองเพิ่มนะครับ มา กดข้ามแล้วแล้วกันนะครับถ้าไฟด้านในเป็นสีขาวแบบนี้นะ มาเดี๋ยวกดเข้ากดออกนิดนึงนะครับว่าเหลือหนึ่งร้อยทองสุดท้ายแล้วมา มารอบนี้ อืมแล้วขาวจั๊วเลย ดูทรงแล้วพี่โคน่าจะเอาผมหนักนะ <laughs> สำหรับแพ็คนี้นะ เท่าโทษฐานที่ไม่เติมมานานนะครับ โอเคผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ สามพันสามร้อย ทองนะครับ เติมแบบนี้ผมว่ามันหมดน่าจะหมดเยอะนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะเติมจริงๆก็แนะนำให้ไปเติมร้านเติมทองแล้วกันนะครับเติมในตัวเกมก็ อย่างที่เห็นนะครับผม โคตรจะเจ็บเลยครับเจ็บหนักเลยนะ มา มีทองไม่ต้องมีสูตรครับกดไปเลย จะให้ก็ให้ไม่ให้ก็จะเติมจนกว่าจะได้นะสองร้อยห้าสิบตัวเนี่ยมา <laughs> ขออนุญาตลุ้นกันแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วขาวจั๊วเลยครับ โอ้โห ใครเนี่ย บาเยิร์นมิวนิกเป็นแบ็กซ้ายจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับ โอ้หนักหนักหนักแพ็คนี้หนัก โอ้ยหมดไปแล้วเนี่ยร้อยห้าสิบตัวนะครับถ้าเป็นตำนานสามตัวนี้มันได้แล้วนะ อืมสีไฟด้านในเป็นสีเขียวด้วยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลุ้นก่อนแล้วนะครับ เผื่อข้างในเขาจะเปลี่ยนสีนะ ก็ไม่เปลี่ยนด้วยครับ โอ้ หนักครับหนัก หนักจริง อืม มันมาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องเอาอะครับเพราะว่า มันหมดตังค์ไปแล้วหมดตังค์ไปแล้วโดยที่ไม่ได้อะไรมัน เสียตังค์ฟรีๆเปล่าๆโดยที่ไม่ได้อะไรมันเสียดายตังค์นะครับยังไงก็ต้องเปิดนะครับ นะครับสามตัวที่อยากได้มีแค่โรเบโตบักโจตัวเดียวนะครับที่ออกนอกนั้นไม่มีตัวไหนออกเลยนะครับ พี่โคเล่นผมหนัก <laughs> รอบนี้ครับใส่ไปที่เก้าร้อยทองรอบนี้ แล้วอื้อหือไอเบลแกเล็ตเบลมึงมาสักทีเหอะขอร้องแหละมา ไฟด้านในเป็นสีเขียวครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีทองโอเค ไม่รู้ว่าจะเป็นใครโอเค อย่างน้อยๆก็เชฟเชนโก้มาครับ <laughs> แต่ดูทรงแล้วแกเล็ตเบลน่าจะยังไม่มานะอืม ไป <laughs> โอเคครับได้เชฟเชนโก้มาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็เป็นตัวที่อยากได้มานานอยู่พอสมควรนะครับก็ยังไม่เคยได้ก็ แต่เป้าหมายหลักในแพ็คนี้ก็อยากได้แกเล็ตเบลนะครับแล้วเชฟเชนโก้มาตัวเดียวด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับเหลือห้าร้อยทองเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไปที่หนึ่งทีละหนึ่งร้อยทองทีละหนึ่งร้อยทองนะครับเพราะว่า เอ่อเผื่อมันได้แล้วมันจะได้ไม่ต้องเปิดต่อนะครับถ้าไม่ได้ก็ค่อยไปเติมใหม่นะ เดี๋ยวรอบหนึ่งร้อยทองหนึ่งร้อยทองเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดแล้วถ้าไม่มาเนี่ยผมจะกดข้ามรัวๆเลยแล้วกันนะครับ มายังไม่มานะครับเดี๋ยวขอ กดข้ามรัวๆไป ปึ๊บแกเล็ตเบลมาสักทีเถอะ แล้วก็ใส่ไปที่หนึ่งร้อยทอง ก็ยังไม่มานะครับ แคสเปอร์ ชิไมเคิล นะครับ กดที่แกเรตเบลอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ ใส่ไปที่อีกใส่ไปอีกหนึ่งร้อยทองนะครับ ก็ยังไม่มาเช่นเดิมนะครับ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เหลือหนึ่งร้อยทองสุดท้าย ขออนุญาตกดสูตรนิดนึงนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ บอกพี่โค ให้พี่โคงง แล้วก็ตัวผมเองงงเหมือนเดิม งงกว่าเดิม ผมค่อนข้างเจ็บหนักนะครับ ผมถ้าผมพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมไปเติมทองกลับมาก่อนนะครับ โอเค กลับมารอบนี้พร้อมกับ สามพันสองร้อย ทองเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ ใส่ไปที่ เก้าร้อย ทองรอบนี้ แล้วขาวจั๊ว <laughs> ขออนุญาตกดข้ามนะครับ เพราะว่าหัวร้อนแล้วนะครับ <laughs> โอเค ใส่ไปที่หนึ่งร้อยทอง รอบนี้ แล้วขาวจั๊วนะครับ ก็ขออนุญาตกดข้ามแล้วกันนะครับ ไป แล้วก็รอบนี้กดไปที่แกเรตเบล แล้วก็ ใส่ไปที่เก้าร้อยทองครับ ปึ๊บ มา <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวลุ้นก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อไฟด้านในมันเปลี่ยนสีเหมือนเหมือนรอบที่แล้วนะ ปึ๊บ แล้วเปลี่ยนสีด้วยครับ มา <laughs> แต่มันขึ้นลีกอิตาลีลืมดูขออภัยครับ <laughs> แล้วเป็นใครไม่รู้เนี่ย ดูมันเลี้ยงบอลก่อนครับ ตัวพวกนี้เอาตรงนะครับ เอาไปเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็ ผมก็เลยไม่ไม่ไม่อยากได้เท่าไหร่นะ <laughs> ก็เลยไม่รู้สึกดีใจตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ แล้วมาตัวเดียวด้วย อีกหนึ่งตัวเป็นอารอนแรมสเดลนะครับ เป็น <laughs> เป็นการไฮไลท์นะ โอ้ เหลือที่เก้าสิบห้าตัวนะครับ มา เดี๋ยวใส่ไปที่เก้าร้อยทองเลยครับ รอบนี้ ก็ยังไม่มานะครับ แต่ไฟด้านในเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลุ้นก่อนแล้วครับนะครับ เผื่อ เผื่อเมื่อเปลี่ยนสีเหมือนรอบที่แล้วนะครับ ปึ๊บ <laughs> รอบนี้ไม่เปลี่ยนครับ เป็นลีกอะไรไม่รู้นะครับ ก็คงต้องเปิดกันต่อยาวๆนะครับ <laughs> ถ้าเกเรตเบลไม่มาก็ ไม่หยุดนะครับ เอาจนกว่าจะได้นะครับ เพราะว่า หนักเหลือเกินครับเนี่ยครับ ก็จะหมดแพ็คอยู่แล้วนะ ดูทรงแล้วน่าจะได้เหมาแพ็คนะครับ เหลือที่แปดสิบห้าตัวนะครับ กับอีก ทองผมเนี่ยเหลือที่สามร้อยทองนะครับ ไฟด้านในเป็นสีแบบนี้ กดข้ามเลยแล้วกันนะครับ เออหนักหนักหนัก ลำพังร้อยห้าสิบตัวนี่ก็ว่ายากแล้วนะครับ นี่มาสองร้อยห้าสิบตัวยังยังจะยากอีก ผมก็นึกว่ามันจะออกง่ายนะ ใส่มาตั้งแต่สองร้อยห้าสิบตัวนึกว่าจะออกง่ายๆ ก็ ไม่เป็นอย่างที่คิดไว้นะครับ <laughs> มา อืม ไม่มานะครับ ก็ขออนุญาตกดข้ามรัวๆนะครับ เป็นเตียโกซิลวานะครับ มาหนึ่งร้อยทองสุดท้าย ไป กดๆไปครับ ถ้ายังไม่มาก็ต้องไปเติมทองมาใหม่ครับ เอาจนกว่าจะได้นะครับ ก็ยังไม่มานะครับ อืม มาเดี๋ยวผมไปเติมทองกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผม โอเค กลับมาที่ สามพันสองร้อย ทองเหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ เก้า หนึ่งร้อย ทองนะครับ <laughs> ขออภัยครับ พูดผิดพูดถูกผมสั่นไปหมดแล้วจะเหมาแพ็คอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เอ่อ พูดผิดพูดถูกผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะ ต้องเอาให้ได้ครับ เหลือ แปดสิบ ตัวนะ มา กดเข้าไปในแพ็คก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็กดไปที่แกเรตเบลนะครับ เนี่ยครับ จะหมดอยู่แล้วก็ยังไม่ได้สักทีนะ กดเข้ากดออกนิดนึงนะครับ เพราะเราหมดทองมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าจะให้เปิดทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ตัวมันก็จะยากนะครับ โอเค มา เมื่อกี้ทีมเต็มนะครับ ไปขายกลับมาแล้วนะครับ มา โอเค ใส่ไปที่ เก้าร้อย ทองเลยนะครับ สำหรับรอบนี้ก็ขาวจั๊วะนะครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตลุ้นก่อนแป๊บนึงนะครับ เผื่อสีไฟด้านในมันเปลี่ยนนะ สีไฟด้านในเปลี่ยนไหม แล้วเปลี่ยนเป็นสีเขียว <laughs> ไม่ยอมเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ เป็นลูก้าโมดิชนะครับ โอ้ย ยังไม่มาครับ ยังไม่มา อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเปิดกันต่อนะครับ ใส่ไปที่หนึ่งร้อยทองนะครับ ก็ไม่มานะครับ ขออนุญาตกดข้ามแล้วกันนะครับ ถ้าไม่มานะ โอเค แล้วก็เปิดเข้ามากดเข้ากดออกที่แกเรตเบลนะครับ แล้วก็ใส่ไปที่เก้าร้อยทองรอบนี้ มาไหม <laughs> โอ้ย อีโคนามิมึงเอาของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองก็เปล่าเนี่ย อะไร <laughs> ก็ยังไม่มาเหมือนเดิมนะครับ สำหรับ เอ่อ แกเรตเบลของเรานะครับ โคนามิเขาเอา <laughs> เขาน่าจะเอาเป็น เอ่อ ของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองนะ ไม่ได้มอบของขวัญปีใหม่ให้พวกเราหรอก <laughs> ผมรู้ทรงแล้ว เออ มา ใส่ไปที่เก้าร้อยทองนะครับ ผมอาจจะหลุดคำหยาบไปก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> หัวร้อนจริงนะครับ สีไฟแบบนี้ผมไม่ตื่นเต้นนะครับ ยังไงก็ไม่มานะครับ อ่ะ จะเปลี่ยนสีหรือเปล่า เราขาวจั๊วครับ ไม่มา <laughs> เอ่อ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าหลุดคำหยาบไปนะ มา อ่า เผื่อน้องๆหนูๆดูอยู่ก็ แอบๆพ่อแม่ดูแล้วกันนะครับ <laughs> มา ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ใส่ไปที่เก้าร้อยทอง เอ้ย ขออภัยครับ หนึ่งร้อยทอง ยังไม่มาครับ ก็คงต้องกดข้ามนะครับ ไป แล้วก็ ก็ตอนนี้ผมเหลือที่สามร้อยทองนะครับ เดี๋ยว เอ่อ จะเปิด ลองเปิดดูก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อ เผื่อจะมานะ เพราะจะหมดแพ็ค <laughs> เพราะจะหมดแพ็คอยู่แล้วนะครับ <laughs> ลิ้นรัวหมดแล้ว <laughs> สั่นไปทั้งตัวแล้วครับ โอ้ หมดตังค์โคตรเยอะเลยครับ แพ็คนี้ อื้อ ยังไม่มาครับ โอ้ผมไม่ได้เติมที่ร้านเติมทองนะครับผมก็เลย หมดเยอะอยู่พอสมควรนะครับก็ หลายตังค์ครับอ้าวโอเครอบนี้สีไฟแบบนี้ยังไงก็ไม่มาครับไม่ต้องหลอก ไม่ต้องหลอกผมหรอกครับพี่โค โอเค มา ไม่เปลี่ยนสีไม่อะไรด้วย โอ้หนักครับหนักหนักนี่หนักเลยครับ โอ้ เป็นผู้รักษาประตู จากทีมอะไรก็ไม่รู้นะครับช่างมันครับ ตัวที่เราอยากได้ก็เป็นแกเรตเบลนะครับ มาใส่ไปอีกรอบนี้ ก็ยังไม่มานะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมกลับไปเติมทองมาก่อนแล้วกันนะครับก็จะเอาให้ได้ครับแกเรตเบลครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ผมกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับที่ สามพันสองร้อย ทองนะครับมา ใส่ไปที่เก้าร้อยทองรอบนี้มาเหอะแกเรตเบลขอร้องละ ถ้าได้มาแล้วไม่เก่งนะมึงจะร้องไห้ให้ดู <laughs> จะขายทิ้งก็ไม่ได้นะครับ <laughs> มายังไม่ได้ครับมาใส่ไปอีกเก้าร้อยทองครับมีทองไม่ต้องมีสูตรครับ มา เออมาสักทีเหอะสีไฟแบบนี้ แล้วไฟด้านในเป็นแบบนี้ยังไงก็แกเรตเบลครับมา โอ้โหกว่าจะมานะ <laughs> อืมลาลิก้าสเปนแกเรตเบลนะครับเบอร์สิบเอ็ดโอเค โอ้โหนึกว่าจะไม่เหมาแพ็คก็เหมือนเหมาแพ็คเลยครับ <laughs> หนักขนาดนี้หนักในหนักขนาดนี้ไม่มาก็ <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ <laughs> อย่าให้ผมต้องได้เปิดถึงสองร้อยห้าสิบตัวเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเปิดฟรีได้ก็คอมเมนต์บอกให้ผมอิจฉาด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนได้เหมาแพ็คเหมือนผมก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ <laughs> โอ้อกเดียวกันนะครับ <laughs> ยิ่งไม่ได้เติมร้านเติมทองนี่ยิ่งหนักในหนักเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแกเรตเบลนะครับเหลือที่สามสิบสี่ตัวนะครับที่ผมเปิดไปนะ ก็หนักมากๆเลยครับแล้วก็นี่ครับเป็นตัวที่เหลือๆอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปของผมมาจนถึงตรงนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ